ซูดีแม็ก แคปนะครับตอนนี้ลูกค้ามาจัดโปรเครื่องเสียงกับทางร้านเรานะครับชุดโปรชุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าไอ้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับแล้วก็สวยประมาณไหนทางร้านเรานะครับจะเน้นงานเดิมมากที่สุดนะครับ คือไม่เจาะรถแบบเละเทะนะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันก่อนว่าไอ้หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยจะได้แบบไหนครับตามผมมาดูก่อนเลยครับ หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะได้ลำโพงนะครับเสียงกลางนะครับคู่หน้านะครับเป็นเฟสปลั๊กหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็แหลมหนึ่งคู่นะครับเจาะแบบนี้นะครับทางร้านเราเจาะทำแบบนี้เลยนะครับสวยๆเสียงกลางนะครับเราจะเน้นงานเดิมมากที่สุดครับอยู่ข้างในนะครับอยู่ที่เดิมนะครับ
จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดี
อ่านี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับปีหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับปีอ่าจะได้แบบนี้เลย ข้างหลังนะครับเราจะเป็น spacer พลาสติกนะครับ
จำอ้ายแต่สิ่งดี
นี่นะครับสวยๆงามๆนะครับเข้ารูปเป๊ะๆนะครับนี่ครับดูขอบตัวนี้เลยนี่ งานของทางร้านเรานะครับนี่นะครับ
ไปกับใจ
จะได้คู่หลังแบบนี้นะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็แหลมหนึ่งคู่เหมือนกันนะครับ ตามด้วยนะครับตู้ซับนะครับหนึ่งใบอ่าตู้ซับนะครับหนึ่งใบ แล้วก็ซับสิบนิ้วนะครับ คันนี้เน้นเป็นร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งคู่นะครับนี่นะครับสิบนิ้วร้อยแปดสิบนะครับ ตามด้วยนะครับ power เสียงกลางนะครับหนึ่งตัวนะครับนี่อยู่ใต้เบาะเลยนะครับ
จะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ
นี่นะครับหนึ่งตัว
แกรมมี่โกลด์ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel จี
แล้วก็ power sub นะครับจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับ
เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กดเลย
เบาะซ้ายนะครับ power ขับซับเรานะครับ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันสักนิดว่าเสียงใสและขนาดไหนกับคันคันนี้นะครับกับชุดโปรของทางร้านเราทำนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ย บอกคำเดียวว่าเบสลั่นทุ่งเขาเรียกอ่าเสียงกลางมาดีเสียงใสมาเสียงแหลมนี่ใสจริงเลยครับมาเลยครับ
เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่ฮู้ น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ้งตา ให้ใจกำพร้า ความ มฮัก อ้ายค่อยๆห่างไปน้องได้พบเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา มาไปว่ายัง น้องได้พบเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา แล้วไปว่ายังยังน้องเบิดใจ ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย สิมาฮักมาหวงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายได้ เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืม อ้ายแล้ว